สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ากระรอกคนนี้นะครับ เราเปิดกระรอกก่อนครับ อ้าว กับเจ้าหมาปิกาจู อ้าวหมาปิกาจูวันนี้เชื่องช้านะครับอ้าว นี่กับปลานิโม อ้าว มีอะไรอีกครับ ไปเปิดฮีโร่เลยดีกว่าเปิดฮีโร่ดีกว่าครับเปิดฮีโร่ครับ อืม อ่าเปิดฮีโร่เต้นดีกว่าครับ อ่าเน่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 ก็อดซิลล่าดีกว่าก็อดซิลล่าดีกว่า อ่า โอ้โอ้โอ้ เน่ อ่าเต้นโชว์กับเจ้าเป็ดดีครับเป็ดดีกว่า อ๋อ แน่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  อ่าเจ้าไดโนเสาร์คอยาว อืม ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึงครับ อ้าว กับเจ้า King Kong อืม มีอะไรอีกครับโอ้ แน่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 ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย